ครับนี่คือทำอะไรครับเนี่ยเชฟครับ
อ๋อ จะทำลาบหมูค่ะ
ไหนเป็นยังไงครับต้องใส่อะไรบ้างครับเนี่ย
ลาบหมูขั้นตอนแรกเรามีหมูสับใช่ไหมคะ ต้องมารวนให้มันสุกซะก่อน
ครับ โอเคครับ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไป
ก็คือ
พริกป่นค่ะ
โอเคลาบหมูใส่พริกป่น
ใช่
พริกแดงบ้านเรานี่แหละพริกป่นแดงบ้านเรา
ใช่ใช่ใส่พอประมาณ
โอเคนะครับอะไรอีกครับ
เสร็จแล้วก็เป็นข้าวคั่วค่ะ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
นี่ดูหน้าเชฟของเราเนี่ยโอ้โหวันนี้เชฟก็สวยอาหารน่าทานแน่นอนนะครับเนี่ยลาบหมูนะครับ
ข้าวคั่วนี่ต้องใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงู
โอเค
คั่วสักประมาณ15 นาทีเต็มเป๊ะ
โอเคแล้วครับเนี่ย
ห้ามเกิน ห้ามขาดห้ามเกิน
อะไรอีกครับเชฟครับ
น้ำปลาค่ะ
น้ำปลาครับ นี่ อย่าใส่เยอะนะฮะ
ค่ะเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน
คุเลคุเลให้เข้ากัน โอ้นี่เชฟนี่มาจากโคราชเลยเนี่ยเนาะ
เชฟนี่มาจากชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิชัยภูมิ
ค่ะ
โอเคนะครับ
ปลาน่าจะได้นบัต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 
แล้วครับ ขั้นตอนนี้คืออะไรครับเชฟครับ
หอมแดงต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ
ใส่ลงไปเลยค่ะ
ใส่ลงไปเลยนะครับ
ใช่
ดูสิครับว่าใส่แล้วเป็นยังไงบ้างโอ้โห
เสร็จแล้วก็
น่ากินนะครับ
คนให้เข้ากัน
คุเลคุเลบ้านเฮานี่แล้วเนาะ อันนี้คือลาบขาวลาบสุกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ลาบขาวลาบสุกอันนี้ก็ปรุงเสร็จแล้วนะครับ
ลาเบสิกเรานี่แหละค่ะ ค่ะปรุงเสร็จแล้ว
โอเคครับนี่แหละครับเสร็จเรียบร้อยนะครับลาบขาวนะครับลาบขาวของเชฟแบมนะครับจากชัยภูมิตักเสิร์ฟกันสดๆเลยนะครับ
มาดูปลาหน่อย
ตักเสิร์ฟกันสุดๆเลย